โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ และในวันนี้พี่สิบจะมาทำการแจกโค้ด map animevanguards พร้อมสรุปอัปเดต 6 อัปเดตล่าสุดนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับ
Okay.
แต่ก่อนที่จะไปดูสรุปอัปเดตกันนะครับ เดี๋ยวพี่สิบจะทำการแจกโค้ดให้เพื่อนๆกันก่อนเลยนะครับผมสำหรับโค้ดแรกนะครับ มีชื่อว่า PvP นะครับ สามารถพิมพ์แล้วก็กด redeem โค้ดกันได้เลยนะครับ แต่ว่าพี่สิบทำการใส่โค้ดไปแล้วนะครับผมโค้ดนี้นะครับ ก็เลยใส่ไม่ได้นะทุกคนอ่ะพี่สิบลองกด redeem ให้ดูเนี่ยบอกว่าคุณใช้ไปเรียบร้อยแล้ว โค้ดที่ 2 นะครับผม HeavenOrHell นะครับผม เพื่อนๆก็สามารถใส่กันได้เลยนะครับผม แล้วก็โค้ดสุดท้ายนะครับผมโค้ดที่ 3 นะครับผม 100K sub นั่นเองนะครับผมโค้ดนี้บอกเลยครับแจก reroll ค่อนข้างเยอะนะทุกคนสำหรับอัปเดตนี้นะครับ ปกติแจกที5 reroll 10 reroll นะครับผมอัปเดตล่าสุดนี้แจกถึง 40 reroll กันเลยทีเดียวนะทุกคนโอเคครับ มาเรามาดูในเกมกันดีกว่านะครับผมว่ามีอัปเดตอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วก่อนเข้ารับชมฝากกดไลค์ให้พี่สิบด้วยนะครับ สำหรับอัปเดตนี้นะครับจะมีตัวละครใหม่มาทั้งหมด 9 ตัวละครนะทุกคนพร้อมกับระบบใหม่นะครับผมเป็นเกมโหมด PvP นั่นเอง แล้วก็จะมีร้านค้า PvP Shop นะครับให้เราไปเลือกซื้อของต่างๆนะครับทุกคนมี New Story ใหม่นะครับผม Heaven 8 นั่นเองนะครับผมแล้วก็มีเป็น Legend Stage มาพร้อมกับตัว Story นะครับผมและที่สำคัญนะครับทุกคนมีตัวละครใหม่ที่มาจาก Rift ด้วยนั่นเองนะครับผมนี่แล้วก็จะมีเป็น Familiar ใหม่มานะครับผมก็จะมีการ รับรางวัล Leaderboard ใหม่นะครับ Odyssey ใหม่นะทุกคนมี Battle Pass นะครับผม ชิบูย่า and นาแม็กนะครับผมมี Refresh ขึ้นมานะครับทุกคนแล้วก็สามารถเชิญเพื่อนๆได้นะครับผม Match Invite นะเป็นระบบใหม่นะครับ Item Unit Finder ก็คือสามารถค้นหาได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของตัวยานพาหนะใหม่นั่นเองนะครับอันนี้แล้วก็จะมีเป็นในส่วนของตัว Element นะครับผมเป็นเรื่องระบบธาตุนะทุกคน แล้วก็มีการแก้บั๊กต่างๆนะทุกคนอ่ะเรามาดูในส่วนของตัว feature ล่าสุดนะครับผมก็คือมีตัวละครใหม่มาทั้งหมด 9 ตัวนะครับผม 9 ตัวละครนี้สามารถหาได้จากไหนบ้างนะครับผม 4 ตัวละครแรกเราสามารถหาได้จากเกม banner นะครับผมหรือว่าการสุ่มตู้ banner ที่เราใช้เพชรกันนั่นเองนะครับก็จะมีเป็นตัวละครนะครับผมชื่อว่าเคซี่นะครับผมควีนนะนี่วงเล็บควีนนะครับผมแล้วก็เป็น Not God Guy นะครับผมเป็นตัวละครธาตุไฟนั่นเองนะครับผมนี่แล้วก็จะมีเป็นบิสเกตนะครับผมแล้วก็จะมีเป็นเกียร์บอยนะครับผมซึ่งตัวละครทั้งหมดนี้นะครับผมมาจากเกมนะทุกคน แล้วก็จะมีเป็นตัวละคร secret นะครับผมชื่อว่าแอลฟริดนะครับผมวงเล็บเลิฟนะครับตัวละครตัวนี้สามารถหาได้จากประตู portal นะครับเหมือนกับจอมันบูเลยนะทุกคนแล้วก็มีตัวละครเป็น Legend Stage Queen นะครับผมนี่ชื่อว่าบายเคนนะหรือว่าโรนินนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวละครตัวนี้นะครับมีโอกาสออกได้จากด่าน Legend Stage นั่นเองครับเดี๋ยวพี่สิบจะพาไปดูนะว่าหาจากไหนนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมให้ทุกคนวาร์ปมาที่โซน story นะแล้วก็เข้ามาที่ตรงในโซน play ได้เลยนะครับผมจากนั้นกด Create Match นะครับแล้วก็มา story สุดท้ายนะครับผม Edge of Heaven นะครับเข้ามาที่ Legend Stage นะทุกคนนี่แล้วก็เลือก Act 4นะครับผมก็จะมีเป็นตัวละครนะครับสามารถหาได้จากการหาขวดตัวนี้ครับหลังจากนั้นเราก็มาทำ quest นะซึ่งเดี๋ยวพี่สิบจะทำคลิปแยกให้อีกหนึ่งคลิปนะครับแล้วก็ทุกครั้งที่เราเล่นในส่วนของตัวด่านใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็น story ธรรมดา หรือว่าจะเป็น Legend Stage นะครับมันจะมีโอกาส drop ประตู Portal นะในส่วนของกี่เปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับเดี๋ยวพี่สิบจะพาไปดูนะทุกคน ซึ่งถ้าหากเราเล่น story หรือ Legend Stage แล้วเราเจอ Portal นะครับเราจะได้ตัวละครการันตีมา 1 ตัวนะครับผมนี่ก็คือตัวละครตัวนี้นะทุกคนซึ่งพี่สิบก็เล่นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมตัวละครน้องค่อนข้างน่ารักค่อนข้างสวยนะแต่ว่ารายละเอียดตัวละครของเกมนี้ครับผมพี่สิบอาจจะไม่ได้รู้ชื่อตัวละครทั้งหมดนะครับผมก็ประมาณนี้นะตัว shiny จะเป็นสีดำนะครับผมดำขาวนะแล้วก็จะมีตัวละครนะครับผมมาในโหมด Leap นะครับจะมาแทนยูฮาบัตนะชื่อว่าเอสโตโฟนะครับผมเป็นตัวละครระดับ Secret เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็จะมีตัวละครจาก Battle Pass นะมาทั้งหมด 2 ตัวนะครับก็จะเป็น Dark Mage นะครับผมกับ AI นั่นเองนะครับผมซึ่งตัวละครตัวนี้น่าจะมาจากเรื่องมาใจหรือเปล่าครับผมนี่ Battle Pass นะเดี๋ยวพี่สิบเปิดให้ดูเลยนะครับนี่ครับผม Battle Pass ก็จะเป็น Battle Pass ของมาใจครับจะเป็นตัวละครเลเวล 25 นะครับผมใน 1 ตัวนะครับพร้อมถ้าใครเติมก็จะได้ shiny ครับแล้วก็ตัวละครเลเวล 50 ครับคุณผู้ชมนี่ แล้วก็จะมีโหมดใหม่ขึ้นมานะครับผมจะเป็นโหมด PVP นะครับในส่วนของโหมด PVP เดี๋ยวพี่สิบจะทำคลิปแยกไว้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะทุกคน แล้วก็สามารถมาเล่นกันได้นะครับผมโหมด PVP เพื่อหาแต้มหาของแล้วก็เอาไปแลกของรางวัลนะครับในส่วนของ story ใหม่นะทุกคนก็จะมีโอกาสได้ประตู portal นะครับผมทั้งหมด 2% นะครับผมทุกครั้งที่เล่นนะถือว่าโอกาสออกค่อนข้างเยอะอยู่นะครับแต่พี่สิบแนะนำเลยถ้าใครอยากจะเล่น portal นะครับให้เล่นเป็นโหมด story หรือไม่ก็เป็น Legend Stage 1-3 เท่านั้นนะครับอย่าไปเล่นด่าน 4 นะทุกคนเพราะว่าด่าน 4 ค่อนข้างเล่นยากครับหากทุกคนไม่มีทีมนะครบ 4 คนนะครับบอกเลยการที่จะผ่านโหมด story 4 เพื่อหาขวดน้ำนะครับค่อนข้างยากเลยทุกคน แล้วก็จะมีรางวัลใหม่สำหรับ Leaderboard นะครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว Limited Leaderboard Skin นะครับผมก็จะมีทั้งหมด 4 ตัวนะครับก็จะมีเป็น skin อลูคาร์ดเวอร์จิลเซเบอร์นะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับอันนี้น่าจะเป็นตัวหอกหรือเปล่านะที่ตัดเลือดอันนี้พี่สิบจำชื่อไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับผมจากเรื่องเฟรดครับสำหรับอัปเดตนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้าพี่สิบขาดตกบกพร่องอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนื้อหาใหม่ก็จะมีเป็นในส่วนของโซน PVP นะทุกคนก็เดี๋ยวพี่สิบจะมาทำคลิปแยกอีกทีหนึ่งนะครับผมเนื่องจากว่าพี่สิบยังไม่ได้ลองเล่นนะทุกคนพอเข้าไปเล่นแล้วเกมมันบั๊กนะครับวันนี้ก็เลยมาทำการแจกโค้ดสรุปอัปเดตพร้อมวิธีการหาตัวละครต่างๆนะครับเท่ากับว่าตอนนี้พี่สิบเหลือแค่ทำภารกิจหาตัวละครที่ได้จาก Legend Stage ด่าน 4 นะทุกคนซึ่งทุกคนต้องไปหาขวดมาก่อนนะครับ พี่สิบแนะนำให้เล่นกับเพื่อนๆนะเพราะว่าการโซโล่เล่นไม่ค่อยไหวนะครับหลังจากเราได้ขวดมาแล้วเราก็มาไล่ทำการฆ่าบอสแต่ละตัวนะครับและหลังจากนั้นพอเราฆ่าบอสหมดปุ๊บเราก็จะได้ตัวละครมานั่นเองนะครับผมโอเคครับถ้าใครชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่สิบด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายยาฮู